อากาศหนาวหนาวอากาศเย็นเย็นเย็นไหมลูก ไม่ได้ใส่เสื้อสักตัวเลย ผู้สาวผู้บ่าว นั่น ผู้บ่าวกับผู้สาว มอกกากะทิ วันนี้เราจะได้ไปฉีดวัคซีนกันไหมเนี่ย วันนี้มอคค่ากะทิแล้วก็คอฟฟี่จะต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่2เลยกำหนดมาแล้ว2วัน <laughs> มีแต่เรื่องเสียตังค์นะเรานะ พวกเรานี่เกิดมาเสียตังค์โดยเฉพาะนะ เกิดมาก็เสียแต่ตังค์ว่าจะเสียแต่ตังค์ ป้าป่ารอเวลาก่อนพอติดธุระ เดี๋ยวถ้าธุระเสร็จแล้วป้าป่าจะพาไปฉีดวัคซีนนะ จีชลีก็อยากไปเหรอลูก จีชลีฉีดปีหน้าพี่พอลล่าก็ฉีดปีหน้า พี่ไมโลฉีดแย้ว ฉีดยังวะมีมอคค่าก็ฉีดแย้ว ไอ้พี่มอคค่าฉีดวันนี้เข็ม2ต่อไปก็เป็นเข็ม3เสร็จแล้วก็เป็นปีต่อไป สงสารจังเลยสงสารกูเนี่ย <laughs> เจลี่ฉีดยัง อ๋อเจลี่ป้าป่าฉีดวัคซีนให้แย้วฉีดด้วยตัวของป๊าป๊าเองนี่เองเลย ไปไหมไปเที่ยวในเมืองไหมพี่ลี่ ถ้าเรียก ถ้าจะไปเดินมาพาไปน้ำเด้ไปไหม ไป ซิตี้ไหม คำแจ้ว แจ้ว คำแจ้วอย่าไปเรียกหูน้องหนูน้องทายาอยู่ลูกพี่คำแจ้ว พี่คำแจ้ว รถขยะมาแล้ว แมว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  หมูยอรถขยะมา พี่จักรี จักรีไปไหนมา จักรีมีขี้ตาอีกแล้ว จักรีมีขี้ตาอีกแล้ว เฮียขี้ตาเยอะเราขี้ตาเยอะ อาหารเราก็หมดแล้วอาหารเม็ดเราก็หมกแนว กินอะไรดีล่ะ กินอะไรดี วันนี้กินข้าวกับอะไรพี่ลี่ คำแจ้ว ตีคำแจ้วกันนะ บอกว่าอย่าไปเลียหูน้องหูน้องทายา หูน้องกะทิเปื่อยๆนะครับเปื่อยน่าจะไม่รู้เกิดจากเชื้อราหรือเปล่าใบหูเปื่อยๆอันนั้นพี่มอคค่านั่งมีความสุขอยู่คนเดียว มอคกา มอคกา มอคค่า เขารู้จักชื่อตัวเองด้วยนะครับ ไมโย สลิดไปไหนวะ หำแจ้ว เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวอย่าไปเลียหูน้อง หำแจ้ว โอ้ย ตีคำแจ้วกันนะ พ่อบอกว่าอย่าเลียหูน้อง คอฟฟี่ กาแฟกาแฟกาแฟ ให้